สวัสดีนะคะวันนี้ก็จะมาสาธิตการติดไฟหน้าให้กับเจ็ตสกีนะคะ อากาศร้อนๆก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะก็เลย เอ่อลองลองติดไฟหน้าดูนะ ก็วันนี้ก็เอาเจ็ตสกีของรุ่นพี่นะคะมาทำอันดับแรกนะก็คือมุกซื้อไฟหน้ามาแล้วนะเอาไฟหน้ามาแล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้นี่ก็คือ เอ่อบางคนก็ใช้เหล็กฉาก นะแล้วก็เจาะรูเอาแต่ว่ามุกขี้เกียจนะมุกก็เลยไปซื้อขา เขาเรียกว่าขาติดไฟ สปอตไลท์มอเตอร์ไซค์นะคะก็เอามาติดนะอันนี้ก็ดู ให้ดูนะลักษณะก็เลือกที่เป็นสแตนเลสนะ มันอาจจะดูใหญ่หน่อยอันนี้คือมุกเลือก มันมันมีหลายทรงนะ แต่มุกเลือกที่รูตรงเนี้ยมันประมาณไม่เกินแปดมิล นะเพราะว่าบางทรงเนี่ยรู รูที่เขาเจาะไว้แล้วอ่ะมันเล็กไปหรือใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเนี่ยสองข้างตรงนี้นะคะมันจะมีน็อต เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีน็อตอย่างนี้อยู่นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ขันออกด้วย เบอร์แปดนะคะ มีสองข้าง จากนั้นนะคะ เราก็จับตรงเนี้ย แล้วเราก็ดึงออกปุ๊บมันจะแน่นหน่อยนะไม่แต่ไม่มากก็ดึงออกมาตรงๆนะ มันก็จะเปิดมาตรงนี้ ส่วนสายไฟเนี่ย เราจะเห็นท่อสองอันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราหย่อนลงไปเนี่ยมันจะไปถึงห้องเครื่องของเรา นะ เราก็หย่อน เอ่อมุกใช้เขาเรียกว่าฟิตเทปนะ ใส่ลงไปปุ๊บ ใส่ลงไปตรงนี้ ฟิต ฟิตเทปเนี่ยอันนี้เขาเรียกฟิตเทปก็คือแบบ เหมือนเป็นลวดสลิงนะคะแล้วก็ต้องตรงหัวมันจะมีลูกล้อตรงนี้ มุกก็เอา เอาชุดรีโมทนะ ติดกับตรงปลาย ชุดรีโมทไฟที่เขามาพร้อมสายไฟแล้วติดลงไปแล้วก็หย่อนเจ้าฟิตเทปเนี่ย ลงไป ลงไปในช่องนี้ ช่องขวาช่องซ้ายก็ได้นะ แล้วมันก็จะไปโผล่ ข้างใต้ตรงนี้พอดีแล้วเราเอาเบาะออก เห็นนะ พอดีมุกทำทิ้งไว้นะ เนี่ยโผล่ข้างใต้พอดีนี่คือชุด เอ่อชุดอะไรอะเขาเรียก ชุดรีโมทนะชุดไฟรีโมทมันจะมาพร้อมสายไฟเลย เดี๋ยวแล้วแล้วเสร็จแล้วมุกก็เอามาพัน เอาปลาย บวกลบเนี่ยมาพันตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมุกก็ทำการติดไฟก่อนนะ อันนี้นะก็ มุกก็ต้องใส่ชั่วคราวไปก่อนนะเพราะว่าจริงๆควรจะต้องตัด อันเนี้ย คืออันนี้ถ้า มันเหลือช่องว่างเยอะไปตรงนี้มันจะติดนะอันนี้หงายได้สุดแค่นี้เพราะฉะนั้นก็จะต้องใส่รูบนไปก่อนอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะแต่ก็พอใช้ได้ อันนี้มุกก็ไปพ่นสีดำมานะคะ มันจะได้ดูกลืนๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปติดตั้งนะคะ อันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้กับรีโมทไฟนะคะ มันก็จะมันก็จะกระพริบได้นะคะ มุกคิดว่าเดี๋ยวจะไปตัดแผ่นอะคริลิกนะคะ เอามาเปลี่ยนแทนสีใสนะคะ ให้เป็นสีเหลืองนะคะ ก็น่าจะสวยไปอีกแบบค่ะ